พี่ๆกดหนึ่งครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะ โอเค ภาพเสียงน่าจะดี สวัสดีพี่ดอกไข่ พี่ซา พี่แฟมิลี่ฟันนะครับ พี่วัชรินทร์นะฮะ มาทักทายกันอย่างรวดเร็ว มา ภาพเสียงโอเคก็ใช้ได้ ภาพเสียงดีฝากกดหนึ่งนะพี่ๆนะ สวัสดีครับ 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 โอเคครับ พี่ธนภูใช่ไหม พี่หยุงหญิง หยุงหญิงนะครับ พี่โทโมโกะ พี่สิริชน พี่มุกมาลี พี่วีนานะครับ โอเค ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ สักท้ายครับ น้องแบงค์ช่วยด้วยมาแล้วครับ พี่กาญจนาน้องมาแล้วจ้า นะครับผม สวัสดีทุกคนครับ Good Morning ก็ไม่ใช่กันครับ พี่ชุติญาตินะครับ เสียงก้องๆใช่ เพราะว่ามันห้องมันตรงนี้มันมุมสามเหลี่ยมพอดีนะครับ เหลี่ยมอื่นมันตั้งลำบาก <laughs> ต้องขอไปพี่อาจจะมีเสียงก้องๆรบกวนบ้างนะครับ สวัสดีพี่ทุกคนครับ พี่แอนไฟเดย์นะครับ ทักทาย อ่ะ เดี๋ยวรอมาแป๊บหนึ่งพร้อมๆกันแล้วไปทีเดียว โอ้โดนไหน SL พี่สุนทีกดหัวใจส่งกำลังใจให้นะครับ พี่ๆที่อาจจะ SL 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 รัวๆเอเชียเทยับเลยตอนเช้า ตอนนี้ลุ้นย้อนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมไม่ได้มาไลฟ์อันนี้ขออภัยนะ เพราะว่าก็ยังอยู่เขาใหญ่นะครับ แล้วก็เมื่อวานก็ได้เจอพี่เพียนเพนละเมื่อวานเนี่ยพี่เพียนเพนมาหานะครับ มาเจอกันที่ร้านชาหน้าผานะครับ แล้วก็ได้พบปะพูดคุยกัน <laughs> นะครับ ก็พี่เพียนเพนก็เอาของมาฝาก ถ้าพี่เพียนเพนฟังอยู่เนี่ยทานแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือมีน้ำข้าวโพดนะ อร่อยจริงๆ แล้วก็มีข้าวเกรียบปากหม้อ กินหมดเรียบร้อยเลยเมื่อคืนนะครับ แล้วก็เพิ่งจะทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย ก็เดี๋ยววันนี้เช็คเอาท์ก่อนเที่ยง ก็เลยอ่ะเดี๋ยวไลฟ์ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมคุยให้ฟังเมื่อวานตอนกลางวันเนี่ย มันกำลังจะเกิดในแบบที่2 ก็คืออาจจะเป็นลักษณะแบบวิ่งเป็นสวิงอาจจะวิ่งเป็นตอนนี้ถ้าเป็น pattern ของภาษากราฟเขาเรียกว่า zigzag zigzag pattern คือทะลุข้างบน high ตรง 4,900 ขึ้นไป 5,000 กว่าจะ 5,100 ใช่ไหมลงมาหลุดราคาแนวรับใหญ่ 4,800 อะไรเงี้ย คือเขาเรียกว่าเป็น zigzag pattern แต่ถามว่าแล้วยังอยู่ในโครงสร้างที่จะลุ้นเป็นฝั่งขาขึ้นกลับไปได้ไหมยังลุ้นได้ ตราบใดก็ตามที่ โซนล่างที่ต่ำกว่า 4,700 ข้างล่างแบบข้างล่างลึกๆเลยนะ ถ้าพี่เปิด time frame 1 ชั่วโมงดูอะ เดี๋ยวพอวันศุกร์ตอนดึก เดี๋ยวเวลาผมเปิดหน้ากราฟได้ ผมจะลง detail ตรงนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ใครรอฟังอยู่ฝากกด1รอเลยนะ เพราะว่าถ้ามันจะมีจุดในการแบบเฝ้าสังเกตว่า pattern ในการวิ่งของมันมันจะยังลุ้น all time high หรือลุ้นขึ้นไป 5,200 5,300 ได้อยู่ แนวรับเดิมไม่หลุดเนี่ยมันต้องมีตรงไหน แต่ว่าถ้าผมอธิบายตรงนี้พี่ๆจะไม่ค่อยเห็นภาพหรอก แต่ถ้าจะจี้เป็นจุดราคาเนี่ยตอนนี้ ตัวของ spot ณตอนนี้เลยนะ ผมมองว่าไม่ควรจะลงไปถึงขนาดแบบต่ำ 4,700 ไม่ควรจะลงไปถึงขนาดแบบต่ำ 4,700 ควรจะอยู่เนี่ยผมมองว่าอย่างเมื่อคืนที่บอกอะคือถ้า 5,025 หรือบริเวณสัก 5,000 5,000 ถ้วนน่ะมันหลุดมาได้บางทีต้องยอมแล้ว เพราะว่าณสถานการณ์ของเมื่อวานตอนกลางวันเนี่ยกับตอนเนี้ย ความแตกต่างคือพอมันขึ้นไปขึ้นไปแล้วมันไปคาต้านตรงแถวแถว 5,095 ไม่ข้ามเนี่ย มันเริ่มเป็น divergence อีกรอบหนึ่งคล้ายๆกับเมื่อคืนก่อน เมื่อคืนก่อนจะติดแถวแถว 4,970 นะ70 70มันทะลุตอนเช้าทะลุไป 5,000 5,060 5,090 แล้วเทกลับ พอเทกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยโครงสร้างเมื่อคืนถามว่าเสียหรือยังยังไม่เสีย ในฝั่งขาขึ้นมันคือมันลงจริง แต่ว่ามันยังอยู่ใน intent up อยู่ แต่ว่ามันเพิ่งมาเสียเมื่อเช้า เมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะที่มันเทปุ๊บลงมาจาก 4,965 แล้วก็หลุดฐาน 4,900 เป็นสัญญาณ breakout ใน time frame 1 ชั่วโมง แต่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยที่เพิ่งจบไปที่เพิ่งเปิดชั่วโมงใหม่เนี่ยตอน 11 โมงเนี่ยชั่วโมงที่แล้วเริ่มเขียวย้อนกลับ เริ่มลุ้นให้มันเป็น false break ลงไปเกิด low ใหม่แต่แตะ 4,800 ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ดีอาจจะย้อนกลับลงไปอีกนะ แต่ถ้าจะยังอยู่ในโครงสร้าง 2 แบบก็คือเป็น zigzag pattern หรือยังลุ้นให้มันย้อนกลับขึ้นไป ขออย่างเดียวอย่าต่ำไปกว่า 4,810 ถ้าให้ดีเลยเนี่ยในโครงสร้างภาพสร้างเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า 4,840 ด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่าน้องแบงค์ถ้าพี่แบบพอร์ตว่างอยากจะ buy อยากจะซื้อใหม่ spot คงได้ระยะ 20 เหรียญตรงนี้ 4880 ลงไปถึง 4860 stop loss จุดเดียวน่าจะเป็นที่ 4830 เพราะว่าถ้าพี่จะไปสู้กันถึงฐาน 4,800 ผมมองว่าไกลไปนะครับ ผมมองว่าถ้าเราจะปล่อยลาก 7-80 เหรียญเนี่ยคงจะไม่ไหว แล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องไปนั่งลุ้นอีกอะว่าแบบลงไปถึงแล้วมันจะเลยไปไหม เพราะถ้ามันเลยไปอีกเนี่ย เราจะเจอกันต่ำ 4,700 ได้ แล้วตรงนั้นจะต้องเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องลุ้นว่า มันจะยังอยู่ในโครงสร้าง Zigzag Pattern หรือจะยังเป็น Swing Trade ในกรอบระดับ 300-400 เหรียญแล้วหรือจะลุ้น All Time High ได้อีกหรือไม่ ไม่งั้นเดี๋ยวลุ้นเหนื่อย เดี๋ยววันจันทร์ผมเปิดไม่ใช่วันจันทร์วันศุกร์ ผมเปิดหน้ากราฟ แล้วเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ซ้ำให้อีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้คร่าวๆโดยประมาณจะเป็น feel แบบนี้ ดังนั้น พี่ๆที่เล่นแท่งไทยนะครับคนที่ติดดอยอยู่ยังคงอยากย้ำเหมือนเดิมว่าถ้าเราติดดอยหนักอย่างเคสพี่เต่าเมื่อวานเนี่ยถ้าติดดอยหนักจนเราเครียดจนรู้สึกว่าเอ้ยแถวเนี้ยถ้าเราคัดเราจะเจ็บน้อยเอาออกได้เลย แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่ายังคาอยู่ ผมคิดว่าเราต้องมาคัดโซน ในการลุ้นซื้อถัว ซึ่งถ้าเรามอง pattern เดิมจากที่เราคุยกันมาวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ย เราจะยึดอยู่แค่ประมาณ2ที่ ที่แรกก็คือ 71,500 นั่นคือต่ำสุดที่ไม่ควรลงไปถึง กับถ้าเราจะยึด low ของเมื่อเช้าที่มันลงไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วที่มันลงกลับไปสักผมตีนะคงจะประมาณสัก 73,000 ถ้วนๆหรือไม่ก็ประมาณสัก 72,800 900 ประมาณเนี้ยต่ำสุดของวันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ยึดตรงนั้น เราจะยึด2จุดนี้ เป็นจุดหนีตาย in case ก่อนว่าถ้าในกรณีที่มันจะยังไม่ลงแรงๆอีก นะนี่คือข้อแม้ที่1เราจะยึด 71,500 กับราคาต่ำสุดของวันนี้ใครดูอยู่ฝากพิมพ์มาหน่อย ว่าราคาต่ำสุดของวันนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ของแท่งไทย ยึดตรงนั้นอีกที่หนึ่งถ้ากับเราจะมีจุดยึด2จุดนะคือราคาแถวๆ 71,500 ไอ้คืนที่ผมบอกว่าตรงนั้นคงจะเป็นจุดซื้อสุดท้ายแล้วนะอันนั้นนะจุดหนึ่งอันนั้นสำคัญมากแน่นอนถ้าเทียบตอนนั้นคือบริเวณสัก 4,600 กลางๆ 4,630 40 spot ถ้าเทียบ spot นะกับราคาต่ำสุดของวันนี้ที่มันลงไป spot ประมาณ 4,800 ผมมองว่าก็คงจะสัก 72,800 ได้มั้งประมาณนี้นะยึดราคาต่ำสุดวันนี้กับ 71,500 เอาไว้ และทีนี้สมมุติว่าถ้ามันยังเป็นในรูปแบบที่บอกถ้ามันจะยังแบบสวิงกลับขึ้นไปได้อะ บนสุดของรอบคือ 5,300 spot นะนั่นคือ swing high บน แต่มันจะมีจุดลดหลั่นลงมาอย่างที่บอกอะตั้งแต่เมื่อคืนว่าแถวๆ 5,090 5,130 5,230 5,360 พวกเนี้ย ตอนนี้ถ้าเรามองในบนสุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลด step ลงมาเนี่ยบนสุดคือ 5,000 ตีไปเลยกลมๆ 5,300 คือขึ้นจากนี้ประมาณสัก500เหรียญ ก็ควรขึ้นจากตรงนี้ได้ประมาณตีกลมๆก็เหมือนกัน 5,000 บาท เผื่อไม่ถึงเผื่อสัก 4,000 ก็คือจากปัจจุบันเนี่ย 73,000 พี่บวกขึ้นไปอีก 4,000 73,500 มันพี่บวกขึ้นไปอีก 4,000 บาทอันนี้โดยสวิงนะคือประมาณสัก 77,500 ถึง 78,000 เนี่ยมันอาจจะอยู่ในกรอบแบบนี้คือเลข8ก็ไม่ถึงเลข7ก็ไม่หลุดแล้วก็ออกข้างแต่ในกรอบใหญ่ที่ใหญ่กว่าเดิม ที่ใหญ่กว่าเมื่อปีที่แล้วปีที่แล้วอาจจะออกข้างในกรอบสัก 3,000 บาทสัก200เหรียญนะหรือจะอยู่ในกรอบที่เริ่มวิ่งเร็วแล้วแต่ว่าไม่ค่อยสวิงคือขึ้นก็ขึ้นเลยในช่วงที่มันลงจาก 67,000 ไป 60,000 แล้วก็ไม่มีการสวิงนะถูกป่ะคือเป็นลักษณะที่พยายามจะขึ้นมาแล้วลงแล้วก็ขึ้นแล้วแต่ว่าอยู่ในทรงของฝั่งขาขึ้นเต็มตัวกลายเป็นว่าขึ้นต่อจาก 61,000 62,000 63,000 ไล่ๆจนมาทำไฮใหม่ที่ 80,000 แต่เนี่ย สิ่งที่ผมคุยให้ฟังเมื่อวานตอนกลางวันว่ามันอาจจะเป็นลักษณะสวิงเทรดได้ กับเฝ้าระวังไว้ว่าถ้ามันไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ก็ต้องเริ่มระวังว่ามันอาจจะ เริ่มเปลี่ยนโครงสร้างจากขึ้นใหญ่กลับกลายเป็นลงหนักลงใหญ่ได้เหมือนกัน แต่ถ้ามันจะอยู่ในเนี้ย ต่ำสุดของวันนี้กับ 71,500 นี่คือ 2 โซนที่ ถ้าหวังจะขึ้นต่อหรือจะหวังให้เป็นสวิงอย่างที่แจ้ง ต้องไม่หลุดอีกแล้ว ต้องไม่หลุด 2 จุดอีกแล้ว เห็นเมื่อกี้คนพิมพ์มา 72,800 600 โดยประมาณถูกไหมอ่ะ ยึดที่เอางี้ดีกว่ากลมๆเลย 71,500 กับ 72,500 สองราคานี้ไม่ควรหลุดแล้ว ดังนั้นถ้าเราจะมองเหลี่ยมในการซื้อ ถ้าสมมุติว่าอ่ะน้องแบงค์พี่จะยึด 2 ที่เนี้ยว่าเดี๋ยวถ้าหลุดจุดใดจุดหนึ่งไป พี่จะยอมอีกรอบหนึ่งตอนนี้พี่ซื้อมาแล้ว 75,000 74,000 73,000 ก็ยังวนอยู่ก็วนไปก่อน ยึด 2 จุดนั้นไว้นะ และตอนนี้ถ้าซื้อเนี่ย ถ้าเหลี่ยมในการซื้อมันอยู่ในกรอบที่แจ้ง 77,000 ถึง 70,000 77,000 ถึง 78,000 คือโซนบน ในอุดมคติว่ามีโอกาสขึ้นไปถึงหรือไปต่อก็ได้ กับโซนล่าง 71,000 72,000 ไม่ควรหลุด นั่นหมายความว่า ถ้าเราตีกรอบราคาใน rate เนี้ยใน rate สักประมาณ 7,000 บาทเนี่ย บนสุดคือ 78,000 ถูกป่ะ ล่างสุดคือ 71,000 diff เนี่ยส่วนต่างจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถูกไหม7,000 บาทเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าเรามองในโซนสัก 3,000 ล่าง อ่ะ 3,000 ล่างเนี่ยก็คือจาก 71,000 บวกขึ้นไป 3,000 7100 มาบวกขึ้นไปสัก 3,000 ก็คือถ้าเราซื้อในราคาที่ต่ำกว่า 74,000 เนี่ย 74,000 ลงมาเนี่ยผมว่าจะอยู่ในเหลี่ยมที่โอเค อันนี้เราก็เข้าใจก่อนนะว่าเรากำลังมองเพียงแค่อย่างเดียวว่าเป็นซิกแซกแล้วก็เป็นสวิงเทรดอยู่ในกรอบประมาณสัก 5-7,000 บาทของแท่ง คือเลข 8 ก็ไม่ข้ามเลข 7 ก็ไม่หลุด ดังนั้น ถ้าเราจะหาเหลี่ยมในการซื้อแล้วเผื่อมันวน เราไม่อยากจะซื้อมาขายไปคัดไปคัดมาอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้นักกราฟปัจจุบันเนี่ยเราต้องมองว่าถ้าเราซื้อในราคาที่ต่ำกว่า 74,000 ลงมาได้เนี่ย ถือว่ายังพอได้ลุ้นกับ pattern นี้ แต่สุดท้ายแล้วพี่ต้อง management ให้ดี อย่างที่พี่ต่อบอกว่าต้องบริหารพอร์ตให้ดีนะ ไม่ใช่แบบซื้อแล้วปล่อยเลย แล้วก็แบบมาดูอีกทีอ้าวไปแล้วคือพอร์ตแตกเข้าใจได้เพราะว่าเล่นโบรกนอกเนี่ยมันวิ่งเร็ว โอกาสที่พอร์ตแตกหรือ SL เรื่อยๆมี แต่ว่า คนที่เล่นแท่งไทยแล้วบางทีแบบไม่ทันดูอ่ะ อันนี้พยายามพยายาม พยายามอย่าปล่อยปละละเลยมากเกินไป พยายามมาบริหารความเสี่ยงหรือมาใดๆหน่อย ตอนนี้ ถ้ามองเหลี่ยมในการซื้อผมมองที่ต่ำกว่า 74,000 ลงมาถึงแค่ประมาณสัก 72,500 diff แค่นี้ ถ้ามันจะเป็นสวิงอยู่ในกรอบใหญ่นะ แล้วก็ขึ้นไป take profit โซน 75,000 ขึ้นไปอ่ะ 75,000 ถึง 77,000 ไม่เกิน 78,000 แถวนั้นได้ ถ้ามันวิ่งอยู่แบบนี้ คนที่มีตังเหลือติดดอยอยู่ ติดดอยอยู่ไม่ว่าจะ 78,000 ถึง 80,000 กว่า เล่นซื้อโซนล่างเนี่ยที่ต่ำกว่า 74,000 เนี่ยจะ 74,000 73,000 72,000 ใดๆก็ได้ แต่ขอให้อยู่แค่ประมาณสัก 74,000 ลงมาถึงสักประมาณ 72,500 ไม่ควรหลุดเนี่ย เอาแค่เนี้ยขึ้นไปถ้าสวิงได้ เอากำไรที่ซื้อในโซนล่างอ่ะไป cut กับไม้ดอย โละออกไปก่อน ถ้าขึ้นต่อเดี๋ยวค่อยมากระจายเล่นใหม่ อย่างน้อยได้เคลียร์ไม้ดอยออก อันนี้ในมุมที่มันจะเป็นสวิงนะ เดี๋ยววันศุกร์ตอนดึก เดี๋ยวผมลง detail เรื่องนี้ให้ใหม่ เพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นสวิงมันจะอยู่ในกรอบประมาณสักเนี่ย500 เหรียญ 4,800 ขึ้นไปถึง 5,300 แท่งไทยจะวิ่งประมาณสัก 5,000 บาท แล้ว บรรยากาศแบบนี้หรือวิธีการเดินทางแบบนี้ มันเหมาะกับคนที่มีตังเหลือ ซื้อถูกขายแพงโละดอย ซื้อถูกขายแพงโละดอยทำแบบนี้ จะ 2 อาทิตย์จะ 1 เดือนจะ 2 เดือนจะ 3 เดือน ถ้ามันวนแบบนี้ พี่จะหลุดดอยเลย และหลุดเร็วกว่าเพื่อน แต่มันต้องวิ่งแบบที่บอกนะ ถ้าไม่วิ่งแบบที่บอกคือมันจะลงต่อไปเลย เพราะว่าตอนนี้ถ้ามองอีก way นึงก็คือนอกจากลุ้น all time high ใช่ไหมนอกจากลุ้น swing trade ใช่ไหม ถ้าเรามอง pattern ของกราฟเนี่ย อย่างที่บอกว่าสวิงสำคัญน่ะ มันมีแถวๆ 5,100 อ่ะ 5,090 แล้วก็ขึ้นไป 5,130 5,220 5,360 พวกเนี้ย ดังนั้นจากเนี้ยถ้ามันไม่สามารถทะลุกลับไปจนข้ามเลข 5 ให้ได้อีกอ่ะ มันจะไม่เป็น zigzag pattern มันอาจจะไม่ได้เป็น swing trade ที่ลุ้นแบบอยู่ในกรอบประมาณ 400-500 ดอล ในการจะลุ้นอยู่ในกรอบ 4-5,000 บาทเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบนั้น ตอนนี้ pattern เนี้ยถ้าจะเป็นแบบนั้นจริงขึ้นอีกทีต้องทะลุไป 5,100 เท่านั้น เท่านั้นด้วยนะ ต่ำกว่านั้นไม่ได้ ไม่งั้นมันจะไม่เป็น zigzag pattern ไม่งั้นมันอาจจะไม่ได้เป็น swing trade ไม่งั้นมันจะกลายเป็น downtrend ฝั่งขาลง นี่คือข้อแม้ที่ 2 ว่าถ้าขึ้นกลับมาใหม่ไม่ว่าจะจาก 4,800 4,900 ใดๆแถวๆนี้ถ้าขึ้นต่อได้เนี่ยต้องทะลุ 5,100 เท่านั้น เพื่อทำเป็น zigzag pattern เพื่อเป็นสวิงในกรอบใหญ่ที่เราคุยกัน ไม่งั้นไม่เป็น มันจะกลายเป็น downtrend แทน มันจะกลายเป็น high ต่ำลงจาก 5,500 5,100 ถูกป่ะ ตอนนี้มันเหลืออย่างเดียวคือ low ก็ไม่หลุด เดี๋ยวประเด็นนี้ผมลงรายละเอียดให้อีกทีวันศุกร์ แต่อันนี้คือคร่าวๆนะครับ เข้าใจตรงกันฝากกดเบิ้ล 99 นะครับ ทักทายพี่ๆเพื่อนๆนะครับ โซนซื้อมาณเมื่อกี้ที่แจ้งไว้ก็คือถ้ามอง spot เนี่ย diff 20 เหรียญ จาก 4880 ลงมาถึงแค่ 4860 stop loss เนี่ยอาจจะมองแค่ 4,830 ถ้าพี่จะสู้เต็มเหยียดฐาน 4,800 ขึ้นไปเนี่ยถ้าพี่จะขาย 4,900 ได้ 4,900 49 4900 15,000 คือพี่ไปทีละ 15-20 เหรียญเลยอ่ะคือถ้ามันขึ้นได้มันลากถูกป่ะมันก็จะไปทีละนั่นแหละ15 20 30 เหรียญมันไปของมันได้ดังนั้นถ้าเรามองต้านเนี่ยชุดต้านก็ต้องขยายแล้วจากแบบเอาทีละ5เหรียญ10เหรียญก็คงไม่แล้วก็คงต้องเป็นระดับ15 20แบบนั้นอาจจะมองจุดแรกที่ 4,900 ถึง 4905 แล้วก็ไป 4920 ถึง 25 แล้วก็ไป 4950 ถึง 60 พวกนั้นเลย แล้วก็ไประวังสวิงสำคัญแถวๆก่อนจะข้าม 5,000 อาจจะมองแถวๆ 4,000 4,980 in case ว่าถ้ามันจะเป็นสวิงขึ้นเพื่อลงอ่ะมันจะไม่ข้ามเลข5แต่ถ้ามันจะเป็นซิกแซกอ่ะมันจะต้องทะลุ 5,100 นี่คือจุดสังเกตนะนี่คือจุดสังเกตนะครับ แล้วก็ แท่งไทยณตอนนี้ ต่ำกว่า 74,000 ลงมาคือโอเคหมด นับจากนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆเลยว่าถ้าคนที่ต้องการซื้อแท่งไทยแล้วเห็นราคาต่ำกว่า 74,000 แล้วลุ้นอยากซื้อได้แต่ถ้าต่ำกว่า 72,500 โลของวันนี้ไปแล้วต้องหยุด ดังนั้นดิฟตรงเนี้ยเนี่ยมันต่ำกว่า 74,000 เนี่ยผมมองว่าโอเคถ้าจะได้เหลี่ยมที่ดีก็คือเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยลงไปสักไม่เกิน 1,000 บาท มันจะเป็นโซนที่แบบ ลุ้นซื้อแล้วหวังเป็นสวิงลุ้นซื้อแล้วหวังเป็นซิกแซกลุ้นซื้อแล้วหวังจะทำ all time high ลุ้นซื้อถัวซื้อถูกขายแพงโละดอย ยังลุ้นแบบนี้ได้แต่ถ้ามันต่ำลงเรื่อยๆถ้า spot ก็เทแม่ง 4,700 4,600 แท่งที่ซื้อไว้ไม่ว่าจะ 74,000 73,000 72,000 บางทีก็ต้องยอมไปก่อนเหมือนกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่หน้างานโอเควึบกลับขึ้นมาใหม่ได้เดี๋ยวค่อยมาเล่นแต่ถ้าไม่คัดแล้วมันลงลงลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเหนื่อย ก็ยังต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะว่า ชุดแรกหรือคราวนี้ที่จะเล่นต้องมีแผน เฉลี่ยซื้อแบ่งเงินสำรองให้ดีกระจายซื้อเว้นระยะส่วนต่าง ทุนสำรองต้องเหลือ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆกับตลาดยามนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ ไล่อ่านคอมเมนต์หน่อยเมื่อกี้เห็นพี่ๆเพื่อนๆเข้ามากันนะสวัสดีพี่ๆประมาณ900กว่าท่านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไล่อ่านเมนต์นะ ขอไล่อ่านมาเพราะเดี๋ยวนี้ประมาณไม่เกินเที่ยงก็ต้อง check out แล้วนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีพี่ต่อพี่ต่อบอกว่าทองคำหวังว่าไม่มีใครติดดอยโซน 5,050 ถึง 5,100 เพิ่มนะครับ น่าจะมีครับ <laughs> น่าจะมีครับแม้ว่าเราจะคุยกันว่าต้องคัดออกก็ตามแต่เข้าใจว่าน่าจะมีบ้างนะหนึ่งทองวันนี้หรือพรุ่งนี้อาจจะลงไปทดสอบ 4,600 เป็นขา C ระหว่างว่าจะไม่ปิดต่ำกว่า5 4อะไรนะ4532 ตามข้อ 2 ข้อความต่อไปโอเค2เมื่อทองลงไปทดสอบ 4,600 ถ้าไม่หลุดปิดต่ำกว่า 4532 อาจจะเด้งกลับไปทดสอบ 5,100 และ 5,400 เป็นระดับต่อไปหวังว่าแบบนั้น หวังว่าควรจะอยู่แบบนั้นแต่ผมมองแค่ว่าไม่ควรจะหลุด 4,800 ด้วยซ้ำพี่ต่อ ไม่งั้นมันไม่ไหวจริงๆ <laughs> ไม่งั้นโครงสร้างผมว่ามันไปเรื่อยๆแล้ว คือใช่แล้วก็เข้าใจในจุดที่พี่ต่อบอกนะว่าอาจจะลงมาทดสอบ 4,600 หรือจะเป็น 4,532 นะได้แต่ผมมองว่าไม่ไหว <laughs> ส่วนตัวมองว่าไม่ไหว แม้ว่าอาจจะลงไปถึงแถวนั้นได้ แต่ว่ามองว่าเหนื่อยเกินไป ควรจะอยู่แค่ไม่ต่ำ 4,800 4,810 4,830 เนี่ย แล้วก็ลุ้นย้อนเลย เพราะไม่งั้น ผมมองว่ามันก็ลุ้นหนัก แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีตามที่พี่ต่อแจ้งมีนะครับ แล้วก็ยังเห็นด้วยกับการที่จะเด้งกลับไป 5,100 และ 5,400 ตามที่ผมแจ้งไว้เหมือนกันเมื่อกี้นะครับ <coughs> จริงๆอ่ะถ้ามันสวิงสักในกรอบ เอาไม่ต้องพันอย่างพี่ต่อบอกอ่ะเอาแค่500เนี่ย ผมว่าเล่นน้อยๆแต่ต่อยให้หนัก ถือระยะ ก็กลับมากู้พอร์ตได้นะ ถูกป่ะบางคนเนี่ยอาจจะโดนหนักไปเลยแบบช่วงเนี่ยอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าเราเริ่มปรับตัวจับจังหวะได้ การที่ราคาทองคำวิ่งเร็วในยามนี้ มันเหมือนว่าถ้าใครดักถูกอ่ะ มันได้คืนเร็ว ถูกไหมถ้าใครดักซื้อเหลี่ยมดีๆอ่ะหรือซื้ออ่ะแท่งไทยเนี้ย 74,000 แม่งขึ้นไป 75,000 บาทละ 2,000 ได้กำไรไปโละดอยหรือได้กำไรไปเก็บไปถัวไปตัดที่มันขาดทุนน่ะใครด้วยฝากกด9นะผมมองว่าถ้าในยามที่ราคาวิ่งเร็วทั้งแท่งและ spot ถ้าเราดักถูกไม่ว่าจะขาขึ้นขาลงนะ กำไรเร็วมาก ต่อให้เล่นน้อยด้วยเพราะมันวิ่งบาทหนึ่งส่วนต่างเยอะ ต่อให้ค่าธรรมเนียมมันเยอะนะแต่ถ้าเราได้กำไรส่วนต่างที่เป็นพันน่ะเพราะมันสมมติพี่โดนค่าธรรมเนียม200แต่พี่ได้ส่วนต่าง 1,200 อ่ะ ทั้งที่เมื่อก่อนพี่อาจจะรอเดือนหนึ่งแต่ตอนนี้พี่รอวันเดียว ถูกไหม ดังนั้นถ้าเราดักเหลี่ยมได้ดีโอกาสที่เราจะได้คืนบ้างมันมี แต่ถ้าเกิดว่าเราดักเหลี่ยมไม่ดีหรือดักจังหวะที่มันแบบลงกูก็สวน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  stop loss ไม่ใส่โดนลากลูดพอร์ตแตกเงี้ยอันนั้นก็จะหนักต่อเพราะมันยิ่งวิ่งแรงถูกไหม <coughs> ใช่ต้องระวังเรื่องการจัดสรรทุนให้ดีอย่างที่พี่ต่อแจ้งนะครับ ผมพยายามจะไล่เม้นนะพี่วัฒนาบอกว่าโค้ชคะ 66,000 ควรขายออกไหมเหลือไม้เดียวค่ะ 63,000 อีกไม้หนึ่งก็ถ้าไม่หลุด 71,500 ไม่ต้องขายแล้วพี่หลุดไปก็ค่อยเฉลี่ยตอนนี้ถ้ามันไม่ไปไหนค้างเติ่งอยู่เลข7พี่ก็ปล่อยไปก่อนนะหลุด 71,500 เดี๋ยวพี่ค่อยไปคำนวณส่วนต่างแล้วก็ไล่ทำไปตามระยะที่คำนวณได้นะครับ ถือยาวจุดจีเลยครับพี่น้องจัดไปครับผม วันนี้มีลุ้น 4950 ถึง 5,000 ไหมครับพี่แบงค์เผื่อจะได้มาออกดอยก่อนมีโอกาส เนี่ยแหละดูจุดที่ผมบอกนี่แหละเดี๋ยวถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวฝากย้อนหลังนะแต่ว่า เรื่องนี้เดี๋ยวลง detail ให้อีกทีนึงวันศุกร์ตอนกลางคืนเดี๋ยวเปิดกราฟได้เดี๋ยวจัดให้นะครับ มีโบกี้ตรงนี้แหละครับ 4880 ลงมาถึง 4860 เมื่อสักครู่ที่บอกนะครับ ว่าจะเป็นโซนซื้อได้แค่นี้ แต่นี่มันขึ้นมาแล้วอ่ะ 81 เอาก็ทันอยู่ดีครับ แต่ขอแค่ว่า buy ไม่ต่ำกว่า 4860 เป็นอันว่าใช้ได้ แท่งไทยก็ต่ำกว่า 74,000 ถือว่าได้หมด แต่ไม่ควรต่ำกว่า 72,500 นะครับ ถูกต้องได้เยอะถ้าเสียก็เยอะตามไปด้วย ดังนั้นผมถึงบอกว่าพี่ต้องไปลดปริมาณลง พลังของ 001 ตอนนี้ 001 วิ่งแป๊บเดียว100 ดอลแล้ว ถูกป่ะ 001 003 005 เดี๋ยวนี้หูวิ่งแป๊บเดียว เร็วมาก หลุดดอยครึ่งวันยังไม่ทันตั้งตัวติดเมื่อเช้ารอเด้ง ยินดีครับ พี่วาสนาตามนี้ครับ ว่าขอบคุณเดินทางปลอดภัยทั้งโค้ชแล้วก็น้องพลอยนะคะ ขอบคุณนะครับคุณพี่ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมคงจะต้องสรุปจบให้พี่ๆประมาณนี้นะครับ ข้อที่1ถ้าเอาแค่จังหวะลุ้นจังหวะเล่นนะ แท่งไทยถ้าต่ำกว่า 74,000 คือดีหมด มีข้อแม้นะ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดเพิ่มที่จบไปประมาณ20 นาทีเมื่อที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ ขอแค่ว่าอย่าต่ำกว่า 72,500 อีก แล้วก็ spot เนี่ยนะตอนนี้ฐาน 4,800 ไม่ควรหลุด ถ้าให้ดีเนี่ย 4,830 ต้องลุ้นยก low ขึ้น แล้วก็ต้องทะลุ 4,900 ไปหวังถึงโซน 4,960 หรือใกล้ๆหรือใกล้ๆ 5,000 ที่เมื่อกี้ถามมา 4,980 และถ้าจะให้ดีเพื่อลุ้นเป็น Zigzag Pattern ให้ได้จริงๆเนี่ยก็ควรต้องทะลุ 5,100 ขึ้นไป ไม่งั้นยังคงลุ้นเหนื่อยนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวต้องฝากพี่ๆไปฟังย้อนหลังเพิ่มเติมกันเล็กน้อยนะครับ spot ก็คือโซนซื้อ 4880 ลงมาถึงแค่ 4860 แต่ถ้าเมื่อกี้ที่บอกไม่ทันก็พี่ต้องกัดฟันนะครับ 90 ก็ได้ลงมาถึงแค่ไม่เกิน 75 แล้วก็ขึ้นไปเนี่ย TP แรกจะเป็นโซน 4,900 ถึง 4,905 4,925 4,950 4,980 อันนี้บวกลบกันนะ เต็มที่ประมาณ 5 เหรียญบวกลบกันประมาณ 5 เหรียญ แต่ว่าจุดนี้เนี่ย 4830 ผมมองว่าพอแล้ว อย่าไปลากจนถึง 4,800 เลย แม้ว่าใช่ครับ 4,800 นั่นคือจุดสู้สุดท้ายที่คงจะต้องสู้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียด วันนี้ที่คุยไปเนี่ยประมาณ 20 นาทีเนี่ย มีอยู่ 2 ประเด็นสำคัญก็คือ มุมมองของผมว่าถ้ามันจะเป็น Zigzag Pattern วิ่งอยู่ในกรอบประมาณสัก 5,000 บาทของแท่ง ประมาณสัก 400-500 เหรียญของ spot เนี่ยมันจะลุ้นแบบไหน เหลี่ยมในการซื้อแท่งไทยก็อย่างที่สรุปสั้นๆให้ฟัง แล้วก็เดี๋ยวประเด็นนี้จะลงรายละเอียดให้อีกทีวันศุกร์ตอนกลางคืน เดี๋ยวไลฟ์นี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Super Chat Super Thanks Super Sticker รวมถึง QR Code ที่เผื่อใคร support มารวมถึงพี่ๆที่สมัครติดตาม อย่าลืม กระแทกไลค์ให้น้องด้วยเหมือนเดิม แล้วเจอกันคืนนี้น่าจะ 3 ทุ่มครึ่งหรือ 4 ทุ่มอีกที อันนี้ยังไม่ชัวร์นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องย้ายที่พักนะครับ แล้วเดี๋ยวขอดูใดๆอีกทีหนึ่งว่าจะมาได้ไม่ได้ยังไง ถ้ามาไม่ได้ก็พี่ๆน่าจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ยังไงก็พรุ่งนี้เจอกันแน่ อย่างน้อยก็รอบดึก กลางวันเดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหรือเป็นไลฟ์เดี๋ยวดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยว วันศุกร์ช่วงบ่าย 2น้องพลอยก็เดินทางกลับ เดี๋ยวผมก็จะไปส่งที่สนามบินนะครับ ไลฟ์นี้ประมาณนี้ครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย